สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาเบิ่งทุกคนนะครับมื้อนี้นะครับผมสิมาแนะนำนะครับลายนะครับปู่ป๋าหลานนะครับลายปู่ป๋าหลานนี่เป็นลายที่คุณพ่อท่องสายทับถนนนะครับครูพิณนะครับเพิ่นแต่งขึ้นนะครับได้ผมก็ได้ยินว่าแต่งขึ้นจากเรื่องเล่าของปู่กับหลานนะครับย่างข้ามทุ่งกุลา ว่ามันเหนื่อยยากส่ำใดนะครับก็แต่งออกมาเป็นบทเพลงพิณนะครับอ่าส่ำนี้นะครับ ผมสิมาแนะนำวิธีการเล่นวิธีการตั้งสายนะครับอันแรกเลยครับวิธีการตั้งสายนะครับเขาอาจจะตั้งสายเป็นคีย์ คีย์ B ก็ได้นะครับคีย์ A คีย์ E ก็ได้นะครับแต่ว่าสองสายนะครับ ปู่ป๋าหลานนี่สิเล่นสองสายนะครับแค่สองสายนะครับแค่ว่าสายหนึ่งกับสายสองนะครับต้องต้องเป็นเสียงเดียวกันนะครับเช่น อันนี้คือสายหนึ่งครับสายสองก็ต้อง นะครับต้องเป็นสายต้องเป็นเสียงเดียวกันนะครับ วิธีการ ตั้งสายก็ ก็ใช้ tuner ตัวตั้งก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกของ อ่า แต่ละคนเลยครับ สำหรับผมผมตั้งเป็นน่าจะเป็นคีย์ B ครับบ่แน่ใจน่าจะเป็นคีย์ B นะครับ การเล่นนะครับอันแรกมันสิเป็นการเต้นก่อนมาก่อนนะครับการเต้นก่อนมาก่อนนะครับ ซ้ำนี่ครับหรือว่าอาจบางคนอาจจะเล่นยาวกว่านี้ก็ได้ นะครับประมาณนี้นะครับการเต้ ก่อนขึ้นหัวมาก่อนเฮาก็จัง นะครับวิธีการนะครับ อันนี้คือขันอันนี้คือท่อนแรกนะครับที่เป็นท่อนขึ้นนะครับ นะครับวิธีการเล่นก็คือต้องเล่นขึ้นลงขึ้นลงตลอดครับมือมือข้างเฮาดีดนี่ขึ้นลงขึ้นลงตลอด